เก้า ข้อเสียจากการนอนดึกเป็นประจำค่ะ ที่เราต้องรู้ พี่ปลาคะหนูนอนดึกเป็นประจำเลยอะค่ะ เพราะงานมันเยอะ ตัวชี้วัดมากเลยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน เราต้องทำงานนะพี่ปลาทำไงดีล่ะคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะนอนดึกหรือไม่ เราก็ต้องรู้ข้อเสียตรงนี้ และที่สำคัญสิ่งเหล่านี้มันมีผลต่อสุขภาพ มีข้อเสียอะไรบ้าง หรือเรียกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราจากการที่เรานอนดึกหรือพักผ่อนไม่เพียงพอ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาบอกเลยนะคะ ไม่ว่าสาเหตุของการนอนดึกของเรานี่จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะต้องเพราะทำงาน อ้าหรือเราติดซีรีส์นะคะ หรือเกิดจากการที่ร่างกายมีอาการนอนไม่หลับ นอนเท่าไหร่ก็ไม่หลับอะพี่ปลาเข้าไปนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งน่ะตีหนึ่งตีสองตีสามนี่รู้หมดเลยค่ะ ทุกสาเหตุพี่ปลาพูดเลยนะคะ มันก็ต้องแลกมาด้วยผลเสียที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้พี่ปลาเนี่ยจะนำในเรื่องของเรียกว่าสิบข้อเสียค่ะ จากการนอนดึกเป็นประจำว่ามีอะไรบ้าง เราจะได้มาหาหนทางวิธีแก้ไขนะคะ ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่า ถ้าใครที่นอนไม่ดึกเป็นประจำอาจจะต้องพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและอาจจะต้องใช้สิ่งที่เสริม สำหรับข้อเสียนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง น้ำหนักขึ้น การนอนดึกส่งผลให้ระบบการเผาผลาญและการย่อยอาหารเสียความสมดุล ส่งผลให้ร่างกายรู้สึกหิวบ่อยแล้วก็ทานเยอะขึ้น จึงทำให้น้ำหนักขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งนอนดึกก็ยิ่งทำให้ปริมาณการทานอาหารเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง และที่สำคัญการนอนดึกยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอะไรคะ ไขมันส่วนเกินสะสมอย่างรวดเร็ว โอ้โห ฟังแล้วอยากนอนเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะคะ และที่สำคัญมากๆเลย คนที่นอนดึกเป็นไง กินจุบจิบ สังเกตไหมคะ ถ้าใครยิ่งนอนดึกเราจะหิว พอเราหิวเราก็อยากทานนู่นนี่นั่น และปัญหาก็จะตามมา ข้อที่สอง ประจำเดือนมาไม่ปกติ อันนี้จะเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยของหลายคน การนอนดึกทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเกิดความผิดปกติ ส่งผลให้การมาของประจำเดือนต่างๆเนี่ยไม่ปกติตามไปด้วย ตรงนี้พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำเลยนะคะ สำหรับหลายคนที่มีประจำเดือนไม่ปกติ ตรงนี้สาเหตุที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือ เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติของฮอร์โมนต่างๆ และฮอร์โมนต่างๆเหล่านี้ ก็ส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เรียกว่าทำงานได้ตามปกติตรงนั้น หลายคนเลยนะคะ พอนอนดึกมากๆ การทำงานของฮอร์โมนเพศหญิง คือประจำเดือนมาไม่ปกติ พี่ปลาอยากจะแนะนำให้ไปตรวจและไปพบแพทย์ และสิ่งที่สำคัญคือเมื่อไปตรวจและพบแพทย์แล้ว ก็เราก็ต้องมาปรับดูแลตัวเองด้วย บางคนก็จะถามพี่ปลาเสมอเลย พี่ปลาหนูทานยา พี่ปลาบอกยาคือการช่วย แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องกลับมาปรับพฤติกรรมของตัวเราเองค่ะ อะไรที่ไม่ใช่เราต้องแก้ไข อะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุง เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่ามันจะเกิดอะไรอีกถ้าเรานอนดึกมากๆ ฟังความพี่ปลาค่ะ โอ้ แต่อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อจะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ข้อที่สาม สมองเราคิดช้า ร่างกายที่ได้รับการพักผ่อนในช่วงกลางคืนที่ไม่เพียงพอ ส่งผลให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพที่ลดลง ทำให้มึนงงได้ง่าย สมองตื้อและคิดช้า ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้งานที่ทำไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อันนี้สังเกตตัวเองไหมคะ เวลาที่เรานอนดึกมากๆ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร มันเหมือนเราคิดไม่ออกอะ เหมือนสมองมันตื้อ เหมือนสมองของเรานี่จะคิดช้ามากเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนบอกพี่ป้าทำไมไม่กระฉับกระเฉง หนูรู้สึกไม่กระชุ่มกระชวยนอนดึกหรือเปล่า นอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่า เคยสังเกตไหม บางครั้งการที่เราไม่ได้นอนนานๆเนี่ยขาของเราเหมือนจะลอยๆ เราเหมือนจะพักผ่อนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องระวัง ข้อที่สี่ อารมณ์แปรปรวน การนอนดึกจะส่งผลให้เราไม่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเราได้ดี จึงทำให้กลายเป็นคนที่หงุดหงิดได้ง่าย แม้แต่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นคนหงุดหงิดง่าย ไม่รู้สึกเอ๊ะขวางหูขวางตาไปหมด เราอย่านอนดึกมากนะคะ เพราะว่าอะไรมันจะส่งผลกระทบเมื่อเราหงุดหงิดง่าย เวลาไปคุยกับใครก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมา เวลาเราไปคุยกับใครอะไรก็ผิดหู อะไรก็ไม่ชอบ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานติดต่อกับคนอื่นๆมากๆ สิ่งเหล่านี้มีผลมากเลยนะคะ ข้อที่ห้า ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำ เคยสังเกตตัวเองไหม หลายคนที่นอนดึกมากๆ เดี๋ยวก็ป่วย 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 เกิดจากอะไรคะ เกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยต่ำลง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็คือปัญหาที่ว่าเมื่อภูมิคุ้มกันของร่างกายเราต่ำลงแล้ว เราจะติดเชื้อได้ง่าย เราจะป่วยบ่อย เดี๋ยวเราก็เจ็บป่วย เดี๋ยวเราก็เจ็บป่วย สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาเลยบอกว่าต้องระวัง ข้อที่หก ปวดตา สำหรับอาการปวดตาที่เกิดจากการนอนดึกมักเกิดกับสาวๆที่ใช้สายตาไปกับการจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือมือถือเป็นเวลานาน นอกจากจะทำให้เกิดอาการปวดตาแล้ว สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากบอกเลย ทำให้เรามีอาการตาแห้ง แล้วก็ระคายเคืองดวงตา จนทำให้รู้สึกปวดตาและปวดกระบอกตาไปด้วย อันนี้พี่ปลาขอแชร์เลยนะคะ จริงเลยค่ะ พี่ปลาเองเวลาทำงานนานๆเนี่ยจะจ้องหน้าจอคอมเรียกว่ามองไม่เห็นเลย คือเราใช้สายตาของเราเนี่ยในการมองสิ่งต่างๆนานเกินไป และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เราก็จะมองภาพต่างๆไม่ชัด เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆได้ไม่ชัดเจน พี่ปลาอยากจะแนะนำเลยว่าเราต้องพักสายตา เราต้องดูแลตัวเองมากๆเลย งานเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าทำแล้วเสร็จหมดหรอกค่ะ งานเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าเราทำแล้วเนี่ยหมดจบเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องระมัดระวังตัวเองมากๆ แล้วก็พักสายตาของเราในการจ้องมองสิ่งต่างๆ เพราะว่าอะไรล่ะคะ การที่เราจ้องมองสิ่งต่างๆนานๆมากๆ จะทำให้สายตาของเราเนี่ยเรียกว่าเบลอมองไม่ชัด บางคนเนี่ยตาพร่าพี่ปาก็เป็นนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปวดกระบอกตาหรือเริ่มรู้สึกเลยว่าวันนี้เราใช้สายตามากเกินไปเราต้องหยุดและต้องพัก นอนเลย หรือไม่ก็อาจจะเรียกว่าไปพักไปดูอย่างอื่น ที่เขาบอกให้ไปดูแสงสีเขียวของใบไม้ ให้ไปดูในสิ่งที่เราจ้องแล้วเราจะทำให้ตาเราดีขึ้น อันนี้สำคัญอย่าละเลยนะคะ เพราะอวัยวะต่างๆของเราหลายๆอย่าง เมื่อมันเสียไปแล้วเรียกกลับมาลำบาก ตาคือหนึ่งในอวัยวะนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ว่ามีปัญหาอีกอะไรอีก ข้อที่เจ็ดตาแห้ง ตาแห้งเกิดจากการที่ดวงตานี้ถูกใช้งานมากจนเกินไป ทำให้สูญเสียความชุ่มชื้นในดวงตา และทำให้เกิดอาการดังกล่าวตามมาตามอัตโนมัติ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าตาแห้งเนี่ย ตาของเราที่ถูกใช้มากเกินไปนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ คือเราต้องใช้ตาบ่อยๆ คือเราต้องทำงานหนักก็ต้องแบ่งช่วงระยะเวลานะคะ แล้วก็ให้มีการพักสายตาเป็นระยะระยะ ข้อแปด ผิวใต้ตาดำคล้ำ โอ้โห อันนี้เป็นสิ่งที่สาวๆไม่ชอบเลยนะคะ การนอนดึกทำให้คนเป็นหมีแพนด้า อันนี้ถือว่าใช้ได้จริงเสมอ เพราะผิวบริเวณใต้ดวงตาสูญเสียความชุ่มชื้น ส่งผลให้ผิวบริเวณดังกล่าวดำคล้ำ แล้วก็รักษาได้หายยากเลย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีรอยสิวรอยดำคล้ำอะไรขึ้นมานะคะ อย่านอนดึกมากค่ะ ข้อเก้า สิวขึ้น สิวถือเป็นของแถมที่มาพร้อมกับการนอนดึกที่ต่อให้ปฏิเสธไม่เอาก็ไม่ได้ เพราะผลจากการนอนดึกเป็นเวลานานติดต่อกันจะทำให้สิวเห่อขึ้น รักษาแค่ไหนก็ไม่หายสักที ยิ่งถ้าเป็นคนผิวบอบบาง ยิ่งทำให้สิวเนี่ยขึ้นได้ง่ายมาก พี่ปลาเลยบอกว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญเห็นไหมคะ เก้าข้อเสียที่เกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาพูดได้เลย มันย่อมจะเกิดผลแน่นอน ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นก่อนกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ